สวัสดีนะคะ เดี๋ยวมาทำช่อนี้กัน พันช่อก่อน เป็นช่อเล็กนะ ปักหลักค่ะ พักไว้ก่อน กระดาษหนึ่งแผ่นค่ะ ตัดออกจากกันก่อนเนาะ นี่ แล้วก็ตัดครึ่ง อันนี้ซีกแรก ซีกที่สอง พับสามส่วน พับสามส่วน ต่อไป ตัวทุ่นที่เราเตรียมไว้ค่ะ ดึงมานะ หนึ่งซีก นี่เนาะ จิก ประคอง จิก แล้วก็ประคองเงี้ย เป็นสีเขียวนะคะ ก็เลยจะใสหน่อย อย่างนี้ ตัวสามส่วน ตัวสามส่วนนี้เนาะ พับอย่างนี้ กะระยะค่ะ กะระยะก็ประคอง ดูข้างหลังด้วยนะ นี่ อีกข้างหนึ่งค่ะ จับอย่างนี้ ประคองอย่างนี้นะ เอียงเข้ามาอย่างนี้ ปิดข้างหลัง ข้างหลังก็จะพอดี ให้มันประกบกันแล้วมันจะ ปิดโฟมได้พอดี ต่อไปปิดตัวนี้ อีกซี่ครึ่งหนึ่งที่เราเหลือไว้อะค่ะ นี่ตัดมา ครึ่งหนึ่งแล้วก็พับ พับเข้าอย่างนี้ อืม ตัวสามส่วนแผ่นสุดท้าย นี่ จับเข้ามาปกติ แยงสี่สิบห้าองศาปกติ เข้ามาอย่างนี้ นี่ไม่ต้องไปตื่นเต้นมัน นี้ ด้านหลัง ตัวนี้ก็เหมือนกัน สี่สิบห้าองศา อืม เรียบร้อยดึงไม้ออกนะ หลังจากนั้น ปักโบ ใส่โบ นี่เรียบร้อย มันก็จะเป็นรีบๆอย่างนี้ เวลาที่เราดึงหลักออก ต้องไปตกใจ น้องน้อยมาช่วยแล้ว ปักเข้าไปเลยค่ะ ปักน้องน้อยเข้าไป กุหลาบ หนึ่งดอกเห็นไหมมันจะรีบๆอยู่นะ ช่อมันจะรีบๆไม่เป็นไร อย่าไปซีเรียส ถึงเวลามันก็จะคลาย นี่ ช่อเงินปัก หนึ่งอัน ข้างหนึ่ง สองอัน เห็นไหมรีบ แล้วก็ใช้ดอกไม้นี่แหละค่ะ ดอกส้ม ใช้ดอกไม้ปักเข้าไป นะ ช่อเขาก็จะกางออก อีกข้างหนึ่งค่ะ เรียบร้อย ช่อหมีน้อย เรียบร้อยค่ะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่มาแวะชมค่ะ สวัสดีค่ะ